สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวแฟนผีทุกท่านครับ กับผมครับเนสหลังโกครับ มาฟังบทวิเคราะห์ ทัศนคติและข่าวก่อนและหลังเกมครับ
The Athletic สื่อเจ้าดังเผยว่าบอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังให้การหนุนหลังโอเลกุนนาร์โซลชาให้คุมทีมต่อไป ปีศาจแดงทำผลงานน่าผิดหวังบุกไปโดนเลสเตอร์อัดมาเละเทะครับ สองประตูต่อสี่ ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนที่ผ่านมา ทำให้ทีมแพ้ถึง สี่ จาก เจ็ด เกมหลังสุด และเก็บได้แค่แต้มเดียวจาก สาม เกมหลังในลีกด้วย ด้วยผลงานที่ย่ำแย่นี้สร้างความไม่พอใจให้กับแฟนบอลทั้งที่เสริมทัพด้วยแข้งระดับแถวหน้าแต่ผลงานน่าผิดหวัง โดยเฉพาะรูปเกมและการจัดทีมที่ขัดใจแฟนบอลอย่างมาก อย่างไรก็ตามจากสื่อรายงานของ The Athletic เผยว่าโซลชายังได้รับการหนุนหลังอย่างเต็มที่จากบอร์ดบริหารโดยไม่มีแผนที่จะเปลี่ยนตัวกุนซือแต่อย่างใด ยูไนเต็ดมีโปรแกรมหนักรออยู่ข้างหน้าเริ่มจากกลางสัปดาห์นี้จะเจอกับอาตาลันตาในแชมเปี้ยนลีกตามด้วยการเปิดบ้านพบกับลิเวอร์พูลและไปเยือนสเปอร์ในลีกและเจอกับอาตาลันตาอีกครั้งก่อนทำศึกดาร์บี้แมตช์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด แกรี่ เนวิลล์ อดีตกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพูดถึงการจัดทีมว่ามีนักเตะ ห้า คนในชุดปัจจุบันที่ไม่ควรลงสนามพร้อมกัน ปีศาจแดงบุกไปโดนเลสเตอร์ซิตี้อัดน่วม สองต่อสี่ ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาทำให้ทีมไม่ชนะในเกมลีกมา สาม เกมติดต่อกันแล้ว ซึ่งในมุมมองของแกรี่ชี้ว่าการจัดทีมมีปัญหาและขาดมดงานที่ต้องทำงานเพื่อทีม ผลงานของพวกเขายังดีไม่พอในตอนนี้เมื่อพวกเขามีนักเตะครึ่งทีมที่ต้องดิ้นรนอย่างหนักแกรี่กล่าวผ่านสกายสปอร์ต ผลงานย่ำแย่ตลอดทั้งฤดูกาลนี้ มันดูกระท่อนกระแท่นเสียสายตาดู ดังนั้นเมื่อเขาเจอกับทีมที่มีระเบียบคุณจะถูกดึงออกจากกัน พวกเขาถูกแยกออกจากกันในเกมกับวิลล่า ในเกมกับเอเวอร์ตัน ในเกมกับบียาร์เรอัล เราเห็นทีมในวันนี้โดยการมีกรีนวูด ซานโช ป็อกบา โรนัลโด และเฟร์นันด์ ผมไม่อยากจะเป็นกองหลังของทีมนั้น ผมรักพวกเขาในฐานะนักเตะ แต่ไม่ใช่อยู่ในทีมเดียวกัน มีมดงานไม่เพียงพอ มีเหตุผลที่ดาร์เรน เฟลตเชอร์ จอห์น โอเช แกรี่ เนวิล นิกกี้ บัต และทอม เคเวอรี่ เล่นร่วมกับนักเตะที่ยอดเยี่ยมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะพวกเขาคือมดงาน ทีมปัจจุบันไม่มีความสมดุล และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังได้ในสิ่งที่พวกเขาสมควรเจอ และมันจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลง วันนี้ไม่มีอะไรที่น่าเซอร์ไพรส์ผลงานไม่ดีแม้พวกเขาจะไม่ชนะก็ตาม นี่เป็นข้อคิดเห็นของแกรี่ เนวิลล์กล่าวผ่านสกายสปอร์ต
สุดท้ายนี้ขอช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับ จะมีข่าวอัปเดตทัศนคติก่อนและหลังเกมครับ มาวิเคราะห์ไปด้วยกันครับ เชียร์ไปด้วยกัน เพราะเราคือ United ขอบคุณครับ